สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก็ผู้รับชมในช่องผมนะครับนะหลายท่านก็มักจะสอบถามนะในคอมเมนต์ต่างๆนะเรื่องของราคาทองคำนะซึ่งผมได้เคยคาดการณ์ว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะแตะถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่แล้วนะครับแต่ว่ามันลงมาไม่ถึงนะเราก็คาดการณ์ว่านะเฟดจะ aggressive นะครับอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยถูกทุบลงมาต่ำถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับมารอบนี้นะแล้วก็เจอเหตุปัจจัยแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนะเรื่องของเงินเฟ้อนะที่กดดันสูงขึ้นนะตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนที่แล้วพุ่งมาสูงสุดในรอบ สามสิบเอ็ด ปีทำให้ราคาทองคำทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ารอบนี้เนี่ยนะราคาทองคำมีโอกาสเนี่ยที่จะดิ่งต่ำลงแตะที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือไม่ในขณะนี้นะครับมองอย่างไรกับเหตุปัจจัยปัจจุบันนะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะก็จะมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับเพราะเหตุปัจจัยขณะนี้ที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือมันมีไวรัสกลายพันธุ์ตัวใหม่นะที่ชื่อว่าโอมิครอนนะครับที่ตั้งโดย ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกนะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในรหัสพันธุกรรมของมันเนี่ยนะโดยเฉพาะในส่วนหนามโปรตีนนะสูงถึงประมาณ สามสิบสอง จุดรวมถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับในตำแหน่งอื่นๆของมันนะนะ เอ่อ ห้าสิบ จุดนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้สร้างความห่วงวิตกกังวลนะไปให้นักวิทยาศาสตร์สาธารณสุขนะรวมถึงรัฐบาลประเทศต่างๆนะว่าการแพร่ระบาดของไวรัสกลายพันธุ์นะสายพันธุ์นี้นะมันจะเป็นอย่างไรนะมันจะมีผลต่อเศรษฐกิจการเงินต่างๆเนี่ยอย่างไรนะครับนะก็จะมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับแต่มาเช็คราคาทองคำที่ปัจจุบันก่อนนะราคาทองคำที่ปัจจุบันนะเมื่อถูกผลจากเจ้าโอมิครอนเนี่ยในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะจากราคาทองคำที่สูงนะทะลุไป หนึ่งพันแปดร้อย กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะก็ถูกฉุดร่วงลงมาเหมือนกับในตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ แล้วหุ้นทั่วโลกเนี่ยถูกดึงไปในเขตแดงหมดเลยราคาทองคำก็ถูกดึงลงมาต่ำถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะก่อนที่นะเปิดตลาดมานะในวันจันทร์นะครับเราเห็นว่าทองคำก็ดีดตัวสูงขึ้นนะไปอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าเกือบเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย นะดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนี่คือสถานการณ์นะครับราคาทองคำที่เรามองเห็นนะว่าก่อนหน้านี้นะมันทำทิศทางสูงขึ้นมาจากเงินเฟ้อในสหรัฐนะที่พุ่งสูงถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สามสิบเอ็ด ปีนะแล้วพอเจอ ข่าวนะที่น่าตื่นตระหนกนะข่าวน่าห่วงวิตกกังวลของไวรัสกลายพันธุ์ชื่อว่าโอมิครอนเข้ามาเนี่ย ซึ่งมันดึงตลาดหุ้นนะครับร่วงไปทั่วโลกเลยมันดึงทองคำลงมาด้วยนะเราจะดูจากกราฟจะเห็นว่ามันดิ่งลงมา ก่อนที่วันจันทร์จะเปิดแล้วดีดตัวขึ้นมานะครับมันด้วยทิศทางแบบนี้ ประกอบกับความไม่แน่นอนนะความที่ยังไม่ชัดเจนว่าเจ้าไวรัสกลายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย นะซึ่งนักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์สาธารณสุข นะครับคาดการณ์ต่างๆนะว่ามันจะ แพร่ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมไหมนะอาการของโรคเนี่ยจะรุนแรงกว่าเดิมไหม นะรวมถึง เอ่อเรื่องของวัคซีนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย นะประสิทธิผลมันจะหายไปมากน้อยแค่ไหนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคาดการณ์ว่า ดูเหมือนนะว่ามันจะแพร่ระบาดได้รวดเร็วขึ้นนะแล้วประสิทธิผลของวัคซีนเนี่ยจะลดต่ำลง ตรงจุดนั้นแหละครับที่ทำให้มันเกิดความห่วงวิตกกังวลนะเพราะนั้นจากสภาวะที่มันดูเหมือนคลุมเครือไม่แน่ชัดซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ นะเพื่อได้ข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นเราเลยมองเห็นหลายประเทศเนี่ย นะออกมาตรการในการจำกัดการเดินทางอย่างทันทีทันใดเลยนะเราลองติดตามดูนะฮะ รวมถึง กันนะนะพวกเขตชายแดนต่างๆนะไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายเข้ามาเพราะเขาห่วงกังวล นะเพราะเขาเคยมีประสบการณ์จากเจ้าไวรัสกลายพันธุ์เดลต้ามาแล้วนะซึ่งสร้างความเสียหายนะในทางสาธารณสุขในทางเศรษฐกิจของเขานะเพราะฉะนั้นขณะนี้ดูเหมือนว่าหลายประเทศเท่าที่ดูมานะฮะอย่างอิสราเอลนะอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ย นะรวมถึงอีกหลายชาตินะครับก็ออกมาตรการในการจำกัดการเดินทางนะเข้าประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ครับเขาเรียกว่ามันมีความ ห่วงวิตกกังวลนะมันมีลักษณะเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินที่ไม่ค่อยดีเพราะลักษณะแบบนี้เราจึงมองเห็นทองคำหลังจากที่มันร่วงมานะในปลายสัปดาห์ที่แล้วพอเปิดมาวันจันทร์มันดีดตัวกลับ ไปถึงประมาณเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ด้วยเหตุผลอย่างนี้แหละครับผมถึงบอกว่า นะถ้าเรามองต่อไปนะความไม่แน่นอนเนี้ยนะมันก็จะอยู่ไปอีกอย่างน้อยสองอาทิตย์อย่างน้อยๆนะฮะเหลือจะไปทั้งตลอดเดือน เข้าถึงธันวาคมก็ได้หรือปลายปีก็ได้นะเพราะฉะนั้นความคลุมเครือแบบนี้ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังมองว่าทองคำเนี่ยน่าสนใจอยู่ นะมันน่าสนใจอยู่นะครับแต่ถามว่าราคาทองคำมีสิทธิ์จะไปแตะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือไม่ ก็มีสิทธิ์นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลนะแต่ถ้าเกิดดูจากลักษณะแบบนี้นะว่าถ้าความห่วงวิตกกังวลยังไม่ชัดเจนนะมีมาตรการต่างๆที่อาจจะล็อกดาวน์หรือว่าชะลอทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปได้นะที่ตลาดหุ้นอาจจะร่วงคล้ายๆกับช่วงมีนาคมปีแล้วสองพันยี่สิบ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นทิศทางราคาทองคำน่าจะแกว่งตัวนะระหว่างจุด A กับ B เนี่ยเราดูกราฟทองคำนะมันจะแกว่งตัวแรงนะซึ่งผมมองว่ามีโอกาสเป็นลักษณะแบบนี้สูง ในช่วงสองอาทิตย์นี้หรือว่าเดือนนี้นะครับอาจจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ เขาเรียกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์บวกลบ ยี่สิบ นะแปลว่ามาจากแกว่งอยู่ประมาณ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะก็แปลว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะก็แปลว่ามันมีโอกาสที่จะแกว่งขึ้นแกว่งลงเนี่ยอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วก็บวกลบ ยี่สิบ ก็แปลว่าอาจจะมีต่ำมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะดอลลาร์ต่อออนซ์ก็เป็นไปได้นะครับ เว้นไว้แต่ว่ามันถูกแรงกดดันนะครับทาง ฟองสบู่ที่ผมบอกไปแล้วนะแรงบีบอัดของมันเนี่ยถ้ามันเกิดการร่วงนะหรือว่า crash ของฟองสบู่เนี่ยนะมันจะถูกฉุดลงมา มันราคาทองคำมันมีสิทธิ์ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วออนซ์มีนะถ้าฟองสบู่แตกพูดง่ายๆ นะถ้าแรงกดดันจากโอมิครอนบวกกับเรื่องของเงินเฟ้อต่างๆนะกดดันเนี่ยนะแล้วมันเกิดฟองสบู่แตก นะมันก็จะมีสิทธิ์ที่ตกหลุมอากาศราคาทองคำก็ย่อลงมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ออนซ์ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วผมมองเห็นโอกาสของการแกว่งแรง นะในช่วงหนึ่งร้อยดอลลาร์ บวกลบยี่สิบมากกว่านั่นเองนะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับเป็นเพียงมุมมองผมนะซึ่งอาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดในการพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายโดยการส่งรายละเอียดชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะในอีเมล address ผมนะครับ อาจารย์เสกสิทธิ์ at gmail dot com นะครับไปสะกดดีๆนะฮะ อย่าส่งเข้ามาใน ไลน์นะฮะผมจะนำอีเมลท่านไปสมัครอีเมลกลุ่มนะเพราะว่าในการประชุมเนี่ยผมก็จะส่ง Meeting ไอ ดี กับ Meeting Password นะครับไปถึงท่านก่อนการประชุม สิบห้า นาทีนั่นเองท่านก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ ตรงนี้บอกนะครับเป็นกลุ่มปิดนะก็จะพูดคุยกันได้เข้มข้นนะพูดคุยกันได้หลากหลายนั่นเองนะและสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนชุมชนช่องผมนะครับให้สามารถพูดคุยได้อย่าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอย่างเสรีนะพูดคุยได้นะโดยไม่ต้องอยู่ภายใต้ร่มเงานะของอะไรนะองค์กรสถาบันต่างๆเนี่ยก็ก็สามารถร่วมสนับสนุนได้นะครับนะให้ชุมชนเข้มแข็งเติบโตต่อไปนะเพื่อให้สติปัญญาความรู้แก่ชุมชนสังคมนะเพื่อให้อยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ